หัวอยู่สูงไปหน่อยนะ อยากจะสั่งเสียอะไร
คาคาชิอยู่ที่ไหนบอกฉันมา
มีสิทธิ์อะไรมาสั่ง
ฉันจะถามเป็นครั้งสุดท้ายถ้าไม่อยากตายก็รีบๆบอกมาซะ
<laughs> ถ้าแกโจมตีข้าได้แม้แต่ครั้งเดียวข้าจะยอมเป็นพวก
งั้นก็ตายซะ
เฮ้ย น่าเบื่อ
ฝีมือแกก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ไอ้เด็กปากดีเอ้ยแกรนหาที่ตายเองนะ
เทวีสุริยา ไม่สะทกสะท้านเลย
เคลื่อนไหวเร็วใช้ได้เลยฮะมาสิวะ อะไรนะ
เป็นอะไรไป
<laughs> ไม่เท่าไรเลยเนี่ย
ดาราสวรรค์ระเบิดพิภพ
ชักสนุกขึ้นมาแล้วอ่ะ แกแข็งแกร่งดีนะแต่ว่า กลางอาณาเขต อารามสงฆ์ซ่อนมาร
เจ้าคนคนนี้ ต่างกับเมื่อกี้ลิบลับ อย่างที่คิดไว้เลย ต้องรีบจัดการเจ้าหมอนี่ให้เสร็จ พอได้แล้วฉันจะจบการต่อสู้นี้ซะ นี่คือพลังขั้นที่3สุสานโนะ แหลกไปซะ
เจ้านี่ มันเป็นใครกันแน่